สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าร่วม เสวนาในวันนี้นะครับก็ เป็นช่วงที่สองช่วงแรกผมเชื่อว่าข้อมูลทางด้านวิชาการเนี่ยเราได้รับครบเกินครบวันนี้นะครับได้ละเอียดที่สุดเท่าที่ฟังมา แล้วก็ในช่วงที่สองนี้ก็จะให้อาจารย์ นะอาจารย์หมอธีรวัฒน์ท่านพูดต่อว่าจริงๆมันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างนะครับกับเดียบครับ การฉีดวัคซีน mRNA แล้วมันทำให้เกิดโรคมะเร็งยังไงเกี่ยวกับโรคอะไรบ้าง อาจารย์มีข้อมูลเยอะแยะเลยครับวันนี้สำหรับวิชาการแล้วเดี๋ยวตอนหลังตอนท้ายเนี่ยถ้าท่านใดมีคำถามนะช่วยส่งคำถามถามได้นะครับหรือถามสดก็ได้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์เริ่มได้เลยครับอาจารย์หมอธีรวัฒน์ เหมจุฑาแล้วก็ ท่านที่สองลืมแนะนำครับ ท่านที่สองก็คือท่านอาจารย์หมออรรถพล
คุยเรื่องการรักษามาอาจารย์
นะสุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงซึ่งท่านก็ทำเรื่องวัคซีนเนี่ยมาเป็นเวลานานมากศึกษามากเราก็ได้เชิญท่านมาให้ความรู้วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องหลักๆนะเรื่องแนวหลักๆว่าทำยังไงถึงจะช่วยแก้ปัญหาที่เรารับมาได้นะครับ ก็ ให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับทั้งอาจารย์หมอธีรวัฒน์และอาจารย์อรรถพลอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมพันเอกนายแพทย์พงศ์ศักดิ์ตั้งคณาขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยท่านจะให้ข้อมูลรายละเอียดแล้วตอนท้ายผมจะพูดว่าประสบการณ์ที่ผมได้รักษาคนไข้มาเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกขอเรียนเชิญอาจารย์หมอธีรวัฒน์เลยครับว่านะ ประสบการณ์ที่อาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเกี่ยวกับเรื่องนะกับคนไข้เนี่ยเป็นไงบ้างต่อจากเมื่อเช้านี้ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆแล้วตอนนี้มีคนไข้ที่ติดอยู่ที่รักษาอยู่ประมาณหลายร้อยคน นะแล้วก็ที่เสียชีวิตกลางทางไปก็มีพอสมควรนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับว่าเวลาที่ มีผลกระทบในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องคิดว่า โรคที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นโรคเรื้อรัง มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำให้คนไข้นั้นเนี่ยนะครับต้องราคาไม่สูงนัก หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปหาใช้เอง ประการที่สองเนี่ยสิ่งที่เราใช้กับคนไข้เนี่ยนะครับต้องปลอดภัยที่สุด นะครับแล้วก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันอยู่พอสมควรว่าได้ผล เพราะว่าถ้าหากว่าเราให้ไปแล้วเนี่ยโดยที่ไม่มี ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เราอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเรารักษาไปขายของอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประการที่3ก็คือสิ่งที่เราแนะนำให้คนไข้ใช้นั้นนะครับต้องแน่ใจว่าไม่ตีกับยาอื่น เพราะว่าคนไข้นั้นก็มีโรคประจำตัวอยู่ไม่ว่าจะเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆพวกนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้ง่ายที่สุดเลยที่ใช้นะครับก็คือว่า ประการที่1คือเข้าใกล้มังสวิรัติที่สุด ตรงนี้เนี่ยนะครับมันช่วยได้แทบทุกอย่างเลยอย่างที่ผมเรียนคุยกับอาจารย์หลายท่านเลยที่เรื่องของกัดไมโครไบโอมเรื่องของจุลชีพอะไรต่างๆพวกนั้น ถ้าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเปลี่ยนเป็น มนุษย์ชอบกินผัก โดยลดนะครับโดยลดโปรตีนได้จากไหนโปรตีนเนี่ยได้จากปลากุ้งหอยปูปลาได้จากถั่วได้ นะครับลดแป้งหน่อย ถ้าจะทานแป้งนั้นเองต้องเป็นแป้งชนิดที่ไม่ขัดสีแต่ว่าก็ทานน้อย ซึ่งทั้งหมดนี้มีข้อมูลยืนยันชัดเจนนะครับในพีระมิดของอาหารชนิดใหม่ ทีนี้ถ้าหากว่าเราทานมังสวิรัติในลักษณะนั้นแล้วนะครับมีข้อมูลชัดเจนว่ามันปรับเปลี่ยนจุลชีพในลำไส้ ซึ่งไม่สร้างสารอักเสบ ในลำไส้แล้วปล่อยไปที่เลือดหรือปล่อยไปทางเส้นประสาทเบอร์10ตรงนี้เองเราได้ประโยชน์และอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ อาจจะถึง 25% ที่คนไข้จะดีขึ้น ถ้าเราใกล้มังสวิรัติเนี่ยนะครับน้ำหนักเราจะลดประมาณ 3-4 กิโลแล้วก็จะอยู่แค่นั้น แล้วขณะเดียวกันก็ทานกุ้งหอยปูปลาได้ ในประการที่2นะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะมีของดีอยู่แล้ว คือต้มยำปลาโคล้งต้มยำปลากรอบต้มยำกุ้ง ขิงข่าตะไคร้กระชายขาว พริกไทยดำ อะไรพวกนั้นเนี่ยตะไคร้ใส่เข้าไปหมดเลย นะฮะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซดน้ำ นะฮะใส่น้ำมาต้มซดอีกตัวนี้ช่วยได้เยอะ แล้วก็มันก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และไอ้ขิงข่าตะไคร้เนี่ยของเราใส่เป็นหม้อเราไม่ได้กินเป็นตัวตัวไม่ต้องกินเป็นสกัดก็ได้ตรงนี้ช่วยได้แน่ๆนะครับอันนี้คือประการที่1ประการที่2เรื่องจิตใจในเรื่องสำคัญมาก เรื่องจิตใจตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือ ท่องไว้อย่างเดียวนะขณะนี้เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราเอื้อเฟื้อคนอื่น คือเราไม่ทำบาปนะฮะ แต่เราคิดว่าถ้าสิ่งที่เราทำถูกต้อง สิ่งที่เราทำมันช่วยชีวิตจะช่วยชีวิตหนึ่งคน อันนั้นก็ถือว่าเราทำประโยชน์ นะครับแล้วก็ประการที่3นะครับตอนนี้เนี่ยการออกกำลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี อย่านั่งนะครับถ้านั่งเฉยๆเนี่ย นั่งเล่นไลน์นั่งดูทีวีถ้านั่งเกิน10ชั่วโมง สมองเสื่อม เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำงานนะครับเช่นผมมีคอมพิวเตอร์เนี่ยผมยืนทำงานนะฮะ คอมพิวเตอร์ตรงนี้ผมก็กดกดกดถ้าจะคุยเรื่องงานเนี่ยนะครับก็เดินรอบโต๊ะ คุยกัน นะแล้วก็ถ้าหากว่าเรายืนมีกิจกรรมกายในลักษณะนั้นได้ และรวมก้าวที่เราเดินทั้งวัน นะครับขณะนี้เนี่ยถ้าอายุไม่ถึง60ให้เดินวันละ 19,000 อายุประมาณ 60 ถึง 80 นะครับอันนั้นให้ สัก 6,000 ถึง 8,900 ถ้าทำอย่างนั้นได้นะครับถ้าทำอย่างนั้นได้พบแล้วว่าช่วยโรคประจำตัวคือโรคเมตาบอลิกทั้งหลายแหละช่วยเรื่องเบาหวานมีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์ และในอีกอันหนึ่งก็คืออากาศดีอากาศดีเนี่ยอย่าไปคิดแล้วมัน ของเราอากาศไม่ดีทั้งสิ้นที่ตอนบ่ายจะมีการพูดกัน นะครับยังไงก็ตามเนี่ยถ้าทำอากาศดีอารมณ์ดีนะครับออกกำลังกายดีอาหารดี ตรงนั้นเองเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย ทีนี้อันนี้คืออันที่หนึ่งไม่เสียตังค์เลยนะที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่เสียตังค์เลย ประการที่สองถ้าอยากเสียตังค์บ้าง นะถ้าอยากเสียตังค์บ้างก็คือ ใช้ขมิ้นชัน ขมิ้นชันตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็มีขายหลายยี่ห้อเลย นะครับก็ดูชนิดที่ อาจจะเข้มข้นหน่อยทีนี้คือขมิ้นชันตรงนี้เองเนี่ยนะครับถ้าให้เก๋หน่อยก็ตามใส่ขิงไปหน่อย นะครับมันก็จะช่วยเรื่องของขับลมแล้วก็กระเพาะอาหารดีแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ช่วยขับถ่ายได้ด้วย นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะต้องเสียสตางค์ คือสารผลไม้เนี่ยนะครับหรือพืชเนี่ยตระกูลเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยนะครับแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่อะไรพวกนั้นเนี่ย มีสารฟลาโวนอยด์หรือโพลีฟีนอลสูงมาก ในสไลด์ที่ผมนำเรียนให้ทราบตรงนั้นเองเนี่ยแทบทุกตัวเลยมีฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอลทั้งสิ้น ซึ่งตรงนี้เอง ประการสำคัญคือ 1 ลดการอักเสบ และลดการอักเสบตรงนี้ไม่ได้ลดในร่างกายแต่ลดการอักเสบในหัว การอักเสบในร่างกายจะไปจุดปะทุ การอักเสบครั้งที่2ในหัว จากเซลล์ในอันนี้เอง และเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการผลิตสารพิษ และในอวัยวะอื่นๆสารพิษตรงนั้นคือโปรตีนพิษก็คือโปรตีนบิดเกลียว โปรตีนบิดเกลียวที่เกิดขึ้นตรงนี้ ร่างกายเราพยายามที่จะขับโปรตีนบิดเกลียวออก โดยคลี่เกลียวเอามาใช้ใหม่ โดยถ้าใช้ใหม่ไม่ได้ก็เอาทิ้งไป ตรงนี้เองเนี่ยนะครับถ้าร่างกายเราเสื่อมเพราะสไปค์เพราะวัคซีนกลไกตรงนี้จะเสียหาย ดังนั้นเองถ้าหากว่าเราไม่เพิ่มภาระการอักเสบให้ไมโตคอนเดรียและเซลล์ของเราตรงนั้นเองเนี่ยร่างกายเราพอฟื้นได้ เพราะฉะนั้นสารที่เราใช้แล้วก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับก็คือ resveratrol resveratrol ข้อสำคัญก็คือ ใช้ที่ซื้อตามร้านไม่ได้หรือซื้อที่อังกฤษอเมริกาไม่ได้เพราะขนาดจะมีแค่80มิลลิกรัม ถ้าใช้จริงๆต้องเป็นชนิดความเข้มข้นที่รักษา คืออย่างน้อย 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไป การศึกษาในคนที่เป็นอัลไซเมอร์นั้นนะครับมีการเจาะน้ำไขสันหลัง ดูว่าโปรตีนพิษเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ใช้ 2,000 มิลลิกรัม นะครับทีนี้ resveratrol ที่เราใช้นั้นเอง มันดูดซึมผ่านผนังลำไส้ไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเข้าเลือดแล้วเข้าสมองได้ดีและเข้าอวัยวะอื่นๆได้ดีต้องมีอยู่ในตัวทำละลายเพื่อให้ผ่านเข้าได้ นะครับตรงนี้ถามว่าผมกินไหมผมกินแต่ผมทำเอง แล้วผมก็ไม่ขาย ที่อื่น ผมก็ตัวผมเองนะสำหรับคนไข้เพราะว่าถ้าหากว่าผมไปขายที่อื่นโฆษณาเขาก็หาว่าผมเป็นหมอพาณิชย์ นะผมใช้มา13 ปีแล้ว นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะช่วยได้แต่ว่า ถ้าจะใช้ resveratrol จากการไปกินไวน์แดง เม็ดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องกินไวน์4 ขวด เพราะฉะนั้นอาจจะตายจากไวน์4 ขวด ทุกวันก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามี resveratrol เรามีมังสวิรัติเรามีเดินเรามีอากาศเรามีอาหารอารมณ์ดี ตัวที่อีกอันหนึ่งที่ใช้นะครับที่ใช้และมีข้อพิสูจน์ว่าช่วยได้จริงๆในเรื่องของการอักเสบแล้วก็ในเรื่องของการซ่อมแซมสมองคืออัลไซเมอร์ คือกัญชง กัญชงถ้าใครใช้กัญชงอยู่ตอนนี้ให้ระวัง นะครับกัญชงถ้าใช้ของฝรั่งที่เป็น CBD ที่ขายมามันจะเป็นกัญชงบริสุทธิ์ CBD วิธีการใช้กัญชงนั่นเองต้องเป็นกัญชงมีลูกมีเพื่อนพ้อง CBD CBC CBG CBN ถ้ามีหลายอนุพันธ์อยู่ ในที่เรากิน มันจะช่วยกันออกฤทธิ์ และตัว CBD ที่ใช้นั้นจะมีปริมาณน้อยมาก เพราะว่าถ้าเราใช้ CBD เดี่ยวนั้นหมายความว่าเราต้องใช้ CBD เพื่อช่วยอาการแข็งเกร็งช่วยอารมณ์ช่วยต่างๆแล้วก็ช่วยมะเร็งพวกนั้นต้องใช้ 80-800 มิลลิกรัม แต่ถ้าหากว่าใช้เป็นลูกผสมอย่างนี้โดยการสกัดเย็น ตรงนี้สามารถติดต่อวิสาหกิจชุมชนที่เขาถูกกฎหมายให้เขาสกัดเย็น ตรวจพิษตรวจ แบคทีเรียเชื้อราอะไรได้ไม่มีสารโลหะหนัก ขณะนี้ที่เราใช้แล้วเราตรวจแล้วเนี่ยคืออยู่ที่ 3.57 มิลลิกรัมต่อ 1 เม็ด กินวันละ 1 เม็ด สามารถใช้แล้วไม่ตีกับยาอื่นได้เพราะถ้า CBD เฉยๆและใช้ปริมาณสูง มันจะไปเพิ่มฤทธิ์ของยาปัจจุบันทำให้ ยาไขมันยาลดความดันออกฤทธิ์เยอะเกินไปแล้วก็เกิดพิษของยาแผนปัจจุบันนะครับ กัญชา ถ้าใช้กัญชานั้นนะครับเวลาที่เราให้คนไข้นั้น อย่าเริ่มต้นด้วยกัญชาก่อน เพราะว่าคนไข้บางคนนั้นอาจจะมียีนพันธุกรรมซึ่ง ทำให้จิตวิปลาสแม้ว่าได้กัญชานิดเดียวเท่านั้นเอง ให้ถามประวัติดีๆว่าครอบครัว มีโรคจิตมีไบโพล่าหรือจิตเภทหรือไม่ ถ้าหากว่าจำเป็นที่ต้องใช้นั้นนะครับ กัญชาตามทางการแพทย์นั้นเนี่ยเจือจางยิ่งกว่าเจือจางอีก ไม่ติดไม่เมา นะฮะเพราะว่าวิธีการเมาหรือการติดนั้นจะเริ่มต้นจากการใช้ปริมาณสูง การใช้ปริมาณสูงแล้วจะไปกระตุ้น ยีนบางตัวที่เราทราบว่า 4-5 ตัว ทำให้เปลี่ยนจากการกินครั้งเดียวเป็นหรือสูบครั้งเดียวเป็นอยากสูบบ่อย อยากสูบวันละหลายหน และสิ่งที่พบแล้วก็คือมันทำให้สมองบางส่วนนั้นมีความแปรปรวนไปอันนี้มีข้อมูลเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างมีกัญชาหลายยี่ห้อปนกันอยู่ THC THCV อะไรพวกนั้นเนี่ยพวกนี้จะไม่ติดด้วยความเข้มข้นน้อย แต่เมื่อไหร่ถ้าใช้กัญชาบวกกับกัญชง ให้ใช้อัตราส่วนคือ 10:1 หรือ 20:1 มันจะช่วยตัดพิษของไอ้กัญชาที่ทำให้เกิดมีโรคจิตหรือโรคประสาทได้ อีกข้อหนึ่งนะครับ ผมใช้กัญชามา10 ปีแล้ว และกัญชง เหตุผลที่ใช้เพราะว่าผมเป็นโรคไขสันหลังกระดูกสันหลังอักเสบ ชื่อ ankylosing spondylitis เหมือนกับรูมาตอยด์ แต่ตั้งแต่อายุ 28 24 นอนติดเตียงกระดูกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือน ผมใช้ยาแก้ปวดและสเตียรอยด์ทุกชนิด ข้อดีที่ไตยังไม่พัง จนกระทั่งเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็เลยคิดว่า มันอยู่ไม่ได้แล้ว ด้วยยา ก็เลยไปหาพระครูต่างจังหวัด มีผู้เฒ่าผู้แก่ตามหมู่บ้านผมก็ไปกราบผู้เฒ่าผู้แก่ขอสูตรอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาใช้ นะครับเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ออกมาจนกระทั่งถึงเล่าให้ฟัง ทีนี้สำหรับคนที่เป็น มะเร็ง ถ้ารักษาอะไรไม่ไหวแล้วหรือต้องการที่จะช่วย เคมีบำบัดด้วย วิธีการใช้กัญชานั้นคือใช้บ้อง ใช้สูบเพราะว่าถ้าใช้บ้องนั้นเองเนี่ยมันจะผ่านน้ำแล้วก็ไม่มีตะกอนตะเกินอะไร และสูบตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าปอดโดยตรง โดยที่นะครับโล่ง แล้วคนไข้หลายคนเลยเอาฟิล์มมาให้ดูคือ8เซนลดเหลือ4เซน แล้วก็ไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลดู คุณหมอก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่โอ้ยยาหมอดีนะฉายแสงเคมีบำบัดดีแต่ว่าสิ่งที่เราแนะนำก็คือห้ามบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลเด็ดขาด ว่าใช้กัญชาหรือกัญชงไม่งั้นเขาจะ ดูเอาแล้วก็ไล่ออกจากโรงพยาบาลนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะมีคนไข้อีกคนหนึ่งนะเป็นผู้ใหญ่อายุ90แล้ว เป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ รักษาด้วยกัญชามาตลอดเลยตีเทนนิสได้นะ3 เซตต่อวัน มีวันหนึ่งไปที่โรงพยาบาล ที่ผมออกมา เผอิญไปบอกเขาบอกใช้กัญชา โอ้โดนดุใหญ่เลยบอกโอ้ยเนี่ยใช้ไม่ให้หยุดทันทีเลย อยู่ได้อีก4 เดือน เสียชีวิต แล้วลูกเขาก็มาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเสียใจที่ไปบอกที่แล้วก็หยุดกัญชาไป นะครับอันนี้เนี่ยคือถามว่านี่คือตัวอย่างเล็กๆในประสบการณ์ตรง ในคนที่ดูคนไข้จริงและรู้ว่าเนื้องอกชื่ออะไร จีเนติกของเนื้องอกเป็นชนิดไหนรักษาถึงขั้นไหน นะครับจะบอกว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าต้องมี ยาหลอกยาจริงอะไรนั้นนะ ทำไม่ได้ เพราะว่าในมนุษย์แต่ละคนนั้นเองวิธีการใช้กัญชาและกัญชงนั้นปริมาณของกัญชาและกัญชงนั้นแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมฝากไว้ตรงนี้ก็คือ ไอเวอร์เมกติน ไอเวอร์เมกตินคือยาโบราณ คนที่ใช้ไอเวอร์เมกตินแล้วเนี่ยสามารถปราบพยาธิทั่วแอฟริกาได้นั้นได้ Nobel Prize ในไอเวอร์เมกตินนั้นมีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าใช้ มีขนาดตั้งแต่ 0.5 มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวัน ถึง 2.5 มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวัน ซึ่งในลักษณะนี้นะครับสามารถใช้ได้ว่าครอบครัวที่ พ่อแม่พี่น้องเป็นมะเร็งหมดเลย กินกันไว้ใช้ 0.5 มิลลิกรัมต่อกิโล คนที่มะเร็งนั้นเองเพิ่งมาหยกๆเลยยังไม่ทันรักษาใช้โดสสูงหน่อย คนที่มะเร็ง เริ่มรักษาแล้วกำลังจะเริ่ม stable ดีนั้นอาจจะใช้แค่ 1.5 หรือ 1 มิลลิกรัมต่อกิโล ข้อเสียของไอเวอร์เมกติน ไอเวอร์เมกตินเนี่ยผลิตโดยบริษัทแอตแลนติก ซึ่งผมไปแทบจะกราบบริษัทเลยขอลดราคา เขาบอกว่ายาตัวนี้เป็นยากำพร้า ซึ่งอย.เนี่ยสั่งให้ผลิตด้วยข้อบ่งชี้อย่างเดียวคือฆ่าพยาธิ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นยากำพร้าเขาผลิตทีนึงก็ต้องผลิตเป็นเยอะเลยเขาไม่สามารถลดต้นทุนได้ ทีนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้ ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นมะเร็งจริงเนี่ยตกอยู่เนี่ยประมาณเดือนละ 3-4 หมื่นบาท ซึ่งไม่ตรง วัตถุประสงค์ของเราว่าถ้าจะรักษา ต้องเข้าถึงได้ และไอเวอร์เมกตินนั้นพิสูจน์แล้วว่าช่วยยาเคมีบำบัดและยามุ่งเป้าให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น และ immune checkpoint inhibitor ซึ่งใช้ไม่ได้ผล ปรากฏว่าเมื่อใช้ไอเวอร์เมกตินแล้วกลับใช้ได้ผล เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ใช้ไอเวอร์เมกตินคู่กับ ยาเคมีบำบัด เพื่อลด ผลข้างเคียงแล้วก็ลดราคาของ ตัวนี้ ผมส่งรายละเอียดของการใช้ไอเวอร์เมกตินทั่วโลกและความปลอดภัย ให้หมอมะเร็งหลายแห่ง หมอมะเร็งเขาบอกว่าพี่ Data ดูดีนะ แต่ว่าไม่มีการศึกษา randomized control trial คือ กลุ่มหนึ่ง ใช้ยาหลอกกลุ่มหนึ่งใช้ยาจริงสัก 4,000 คน 5,000 คน ผมบอกว่าถ้าใช้ 4-5,000 คนนั้นก็หมายความว่าใครจะให้ทุน ไอเวอร์เมกตินคือยาที่หมดสิทธิบัตรแล้ว แต่ถ้าเราใช้อย่างนั้นเนี่ยก็มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือก็ยังมี เคมีบำบัดอยู่ มีการรักษายามุ่งเป้า ยามุ่งเป้าขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับ คือ คิดราคา รวมเลย 1.2 ล้าน ถ้า รักษาแล้วเปลี่ยนยามุ่งเป้าสัก3ผลหรือ4ผลแล้วไม่ได้ผลคือจบ แล้วก็กลับบ้านไป ทีนี้ทำไมเราไม่หาตัวช่วยซึ่งมันดีจากกัญชงก็ได้กัญชาก็ได้อย่างน้อยคุณภาพชีวิตก็ดีนอนหลับได้นอนหลับได้ถ่ายขยะในสมองทิ้งได้สมองก็ดีและตัวสุดท้ายครึ่งนาที วิตามินซี วิตามินซีมีรายงานนะครับในวารสาร Genes and Disease เมื่อปีที่แล้ว ทบทวนวรรณกรรมทั้งกลไก สัตว์ทดลองหลอดทดลองและมนุษย์ ใช้วิตามินซีฉีดเข้าเส้นในปริมาณสูงมาก นะครับปริมาณสูงมากนี่เดี๋ยวผมจำไม่ได้แต่ปริมาณสูงจริงๆและดูว่าไม่มีผลข้างเคียง ฮะ ใช่ประมาณเป็นหมื่นมิลลิกรัมต่อวันให้อาทิตย์ละ3วัน ปรากฏว่ามะเร็งเล็กลง วิตามินซีเฉยๆต้องฉีดเข้าเส้นเพราะฉะนั้นวิตามินซี1เป็นทางออกสำหรับคลินิกอาจารย์พงศักดิ์คลินิกอรรถพล <laughs> พี่จะส่งใคร <laughs> เพราะว่าถ้าเรา drip เป็นกรัมอย่างเงี้ยนะ
ไม่รับแล้วครับเยอะ
เดี๋ยวอย.มาสอดส่องไอ้นี่ผิดกฎหมายเดี๋ยวพี่ส่งให้เลย นะแล้วก็ใช้ไอเวอร์เมกตินก็ถ้ามันแพงเกินไปก็คงไม่ดีกัญชากัญชงส่งมาให้พี่ นะฮะแล้วก็เดินหมื่นก้าวตากแดดอะไรอย่างงี้ก็ไม่เสียสตังค์ขอบคุณนะ
ครับ โอเค เราก็เห็นภาพกว้างๆแล้วนะครับจากอาจารย์ธีรวัฒน์ประสบการณ์ที่ท่านดูแลมานะครับ